ใบหยกกินไร
กินอย่างนี้
ขอกินได้ไหมฉันไม่ให้กินหรอกแค่นี้ให้กินไม่ได้เหรอ เฮ้ย ถ้าเธอเป็นคนขี้เหนียวแบบเนี้ยระวัง skibidi มาฆ่าเธอนะ
โอ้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 
เสียงอะไรเนี่ย
ใจตัวเอง นี่แน่
อย่าไอ้ออก
ใบหยกกินไร
กินอย่างนี้ต่อยนักจะกินให้เม็ดเลยนี่ ลอยอย่างหู เอาเป็นมุกแหล่ฉันทำไมนี่
น้องนุยขอกินได้ไหม
โอ้ทำไมไม่แรงให้ชับนี่
แต่ว่าฉันไม่ให้กินหรอก
ฉันไม่แบ่ง
แค่นี้ให้กินไม่ได้เหรอ เฮ้ย ใส่ทำพันนี้ ถ้าเธอเป็นคนขี้เหนียวแบบเนี้ยระวัง skibidi มาฆ่าเธอนะ
อ๋อไม่เชื่อก็ตามใจ skibidi อะไรไม่มีอยู่จริงหรอกนะ
โอ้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 
เสียงอะไรเนี่ย
โอ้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  ใจตัวเอง
เฮ้ย skibidi จริงๆด้วยอ่ะ
หืม ขอฉันกินขนมที่อยู่ในมือเธอได้ไหม
ฮะขนมเนี่ยเหรอ
ใช่ จะให้ดีๆไหม
เฮ้ยอย่าอย่าทำหนู
นี่แน่
อย่าไอ้ออก เฮ้ยปิ่นมุก
แกทำน้องฉัน
แกเป็นตัวอะไรเนี่ย
ฉันคือเปรตยังไงล่ะ
ลำแสง skibidi
เฮ้ย เฮ้ย
ปิ่นมุกเป็นอะไรไหม
ฮะใบหยก
ฉันขอโทษนะปิ่นมุกที่ฉันไม่แบ่งขนมให้เธอกินน่ะไม่คิดว่าเธอจะช่วยฉันไว้แบบนี้เธอเป็นคนดีมากเลยปิ่นมุกฉันจะแบ่งขนมให้เธอกินแล้ว
จริงเหรอใบหยก
ใช่นี่สำหรับความดีของเธอ
จริงเหรอใบหยก
อืม กินแบบจุกๆเลยนะปิ่นมุก
ว้าว